เปิดผ้าออกมาค่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกะค่อยค่ำยามแลงกะสิเย็นๆแหน่เด้อเนาะ โดยกะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุคน ว่าสิเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงบ้านนาอีกแล้วเนาะ โดยมาพบมาพ้อสาวดวงมื้อนี้กับเด้เนาะ ได้มาเลาะตลาดแลงพ่อพี่น้องเอ้ย มาซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ ป้า พอมากับพี่น้องเอ้ย แดดแดดแท้แดดว่าเนาะ ขี่รถมากะจนแหมพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะสาวดวงกะมาตลาดแลงเนาะ ตลาดแลงอยู่เซโนนี่แหละ สาวดวงกะมาซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังมากินพ่อพี่น้องเอ้ย มาหาเลาะเบิ่งก่อนเนาะ โดยมื้อนี้สาวดวงกะมากับหลานกับเอื้อยเนาะ ผู้เพิ่นย่างก่อนเลยเนาะ สาวดวงสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะรีวิวตลาดแลงพ่อพี่น้องว่าขายหยังแน่เนาะ โดนๆมาเทื่อสาวดวงกะเนาะ มื้อนี้กะบ่มีแนวกินแน่พ่อพี่น้องเอ้ย กะมาซื้อแนวกับข้าวกับน้ำอยู่ตลาดแลงเนาะ เพราะว่าตลาดเช้าสาวดวงกะบ่ได้ไปเนาะ มื้อนี้กะมาเลาะตลาดแลง อ๋อ น้ำฮวกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ขายน้ำฮวกพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย เก็บผักติ้วนี่
เดี๋ยวสาวดวงสิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าขายหยังแน่ ผู้ไปไวเอื้อยสาวดวงกะ ค่อยเลาะแน่ หอม
จูงย่างเข้าห้าม เข้าห้าม
หอมเอ้ย ค่อยเลาะแน่ เนาะ โอ้ น้ำหวานพ่อพี่น้องเอ้ย ถือกับบรรยากาศได้เนาะ ฮ้อนเอ้า หาเลาะเบิ่งก่อนว่าสิซื้อหยังมื้อนี้เนาะ หาเลาะเบิ่งก่อน สิซื้อหยังมากิน โอ้ น้ำหวานพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ฮ้อนเนาะ มาพร้อมแดดเลยเนาะ กะเย็นแน่ แล้วกะอายแดดมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันมาเป็นบดเนาะ ลมมาบัดใดกะจนแห้ง บัดเย็นกะเย็น บัดฮ้อนกะฮ้อน อายฮ้อนเด้ ตลาดแลงเนาะ มีตลาดแลง ไผก็มาซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะ เพราะว่ากับไผก็บ่ได้ไปหาอีหยังพ่อพี่น้องเอ้ย อากาศก็ฮ้อนเอ้าเนาะ สิออกไปท่งไฮ่ท่งนา อาหารการกิน มีหลายอย่างหลายแนวพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ผลไม้ผู้หมักทุเรียนเนาะสะดวกแต่เกิดยังบ่ได้กินจักเทื่อเนาะ ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าหมักทุเรียนหมอนทองบ่ โอ้ สะดวกพอแล้วแนวสิได้กินมื้อแลงเนาะคืออยากผู้ ปิ้งปลานิล
ปลานิ่นบ่ ย่างตัวโต110,000แสนปลายแม่
โอ้ ทางร้านสะดวกกะ
มันมีแต่ตัวใหญ่
หามายังมันนะ เอายังนะอ่ะ ผู้ผมเพิ่นนะ <laughs> พลังน้อยเอ้ย อ่ะสบายดีก่อน
อะไรดี
โดยสบายดีมาซื้อยังมื้อนี่ ไปบอกแม่ไว้
เดินมาเลยซูซี่
โอ้ร้านดวงสะดวกเพิ่นซื้อจังเนาะ
เงินมา
กะอันเดียวกันนั่นแหละ
ไป
ปลานี่ปลานี่
เออปลาก่อน
ปลา
ไม่โตเท่าไหร่เนี่ย
มี110,000 120,000
ตัวไหน110,000 120,000 110,000บ่นี่
เนี่ย
โอ้110,000พี่น้องเลย ฮะเอานี่ว่ามากินแรงนะ
ตัวนี้ตัวใหญ่กับ120,000
เนี่ยเอา
เอา110,000ก็ได้
เอา110,000
ตัวนี้บ่
อันเดียวกันเหรอวันเนี้ยเอาตัวนี้ก็ได้ เอาปลาเพื่อพี่น้องเลยมันกินแมลงเนาะ110,000โอ้ย110,000บ่ได้กินแต่ล้นเลยแหละ
แม่สองกล่องเลยเหรอ ไปกินเพื่อนเหรอ เพื่อน ต้องให้น้องกินน้ำ
ไอ้ที่ สั่งอยากให้หอมนี่ มียังซื้อยังอันนี้นะ
ซูชิ อันนี้เคยกิน
110,000อ่ะเหี่ยวเหี่ยวเลยป่านะ เอาตัวหนึ่งพอพี่น้องเลย ให้แต่สะดวกกะ เลยขับใจ ไปใช่นะเกือบพระเจ้าเฮีย
เกี่ยวมันนี่วะ
ให้บอกเขาได้ไหม
ไหน
นี่เกือบ <laughs> เกือบน้องเฮีย
ทีมกบบักเล็กเหีย
หมักทุเรียนพี่น้องเลย แพงเติบไว้เนาะสะดวกก็ยังบ่ได้กินจักเทื่อเนาะ เพราะว่ามันแพงพี่น้องเลยบ่กล้าซื้อเนาะ สะดวกก็หาสิได้ปลาเพิ่นพี่น้อง หาซื้อก้อนเนาะใส่หยังอีกบัดนี้ผักสลัดมีบ่เนาะเนื้อห่อเนาะ เอาแจ่วอะเอาแจ่วนั่นบ่
เราพี่กันนะ
เอาแจ่วหยัง เอาแจ่วหวานบ่ เด้อผู้หน่อไม้พี่น้องเลยอาหารบ้านนอกบ้านนา หมักม่วงสุก หมักต้องนี่ อยากบ่ จักได้เฮ้ยทงเขาได้หมักต้องอ่ะ 10,000
คันมันบ่อันนั้นหันได้อยู่คันมันบ่เหี่ยว
หลายอย่างหลายแนวเนาะขายอาหารการกินบ้านนอกบ้านนา มีหวายพ่อพี่น้องไอ้ผู้ใดมักคมก็ซื้อมาออมใส่กับกระดูกหมูเนาะ ทางด่านสะดวกเพิ่นก็ได้ขนม แมงกินหูบ่มีแหละแมงกินหูน่ะ หาเลาะดู ใช้บ่ไปบอกดู แม่นบ่เคยที่นี่น่ะ แนวกินหลายอยู่พี่เบิดพ่อพี่น้องเอ้ย สะดวกอยู่แต่เฮือนคือว่าแหละเนาะบ่มีแนวอยู่แนวกินบ่ได้ไปหาซะ บัดมาพี่อึดแนวกินอยู่แต่บ่มีเงินซื้อ บ่หมักม่วงกะ งามหมักม่วงเนาะ ผักหยังอันนี้
แหน่
ผักแหน่อ๋อผักแหน่ ผักแหน่พี่น้องเอ้ยสะดวกกะ บ่ฮู้ชื่อเนาะเคยเห็นอยู่แต่บ่ฮู้ชื่อ แซ่หอมเด้ อ๋อนำหวกกบ ไปสอนบ่หรือหวกเลี้ยง มาที่ทางนั้นหวก
เขามาขายในตลาด
อ๋อ งามเลยพี่น้องเอ้ย ปลารส ไปย่างไปนะแม่ไป ไปย่างไป อ๋อหลายอย่างหลายแนว อาหารการกินบ้านนอกบ้านนาเนาะพ่อพี่น้อง เราการสะดวกหาซื้อได้ปลาเนาะปลานิ่นพ่อพี่น้องเลยซื้อมาเฮ็ดกินกับพันกับปุ่นเนาะเฮ็ด ผักสลัดคือบ่เห็นวะ ผักสลัดไหม
มันเป็นหัวเนี่ย
โอ้เป็นหัวแซ่บบ่ ป้าหมักม่วงโลแทบจะแซ่บแท้สีสันนี่ฮะ หมักม่วงพ่อพี่น้องเลย ป้าเด้อ มีแต่หมากใหญ่หอมได้นี่พ่อพี่น้อง คนก็หลายหลายเนาะตลาดแดง ซื้อแม่ผลไม้นะโอ้
แม่มันสิเอาเป็นหน่วยบ่หรือเป็นแพ็คเลย ฮะ
ข้าวปุ้นโลเท่าไหร่ โล15เนี่ยผักสลัดนี่ เอาผักสลัดก่อนนี่ เอาข้าวปุ้นเมื่อกินกับนั่นกันเนาะพ่อพี่น้อง พูดเท่าไหร่ผักสลัดนี่ โลหนึ่ง50โอ้โลหนึ่ง50พ่อพี่น้องเลยแพงอยู่เนาะ โอ้หลานสะดวกกับเอื้อยเนาะ เลาะไว้เดี๋ยว ใช่ยังคือบอกตัวพี่อ่ะขนมนี่ขนมทอดนี่แฮะ มาเอาขนมไป <coughs> นี่เอาขนมนี่ มีน้ำจิ้มนี่ขนมทอดกล้วยกับแซ่บนี่ ซื้อมาเผื่อน้องด้วยไปอยากกินน้ำไปรอไปทางน้ำพูดจ้ะ พี่หอม พี่ห้ามพี่ พวกทางนี้ค่ะ จะแนวไปแต่อยากเนาะพี่น้อง มีกุ้งปลาหมึก โอ้ แพงพี่น้องเลย
ตัวลาย
เออคนหลายคนหลายกับแบงพี่ ฮัลโหลดิ บ่มีนะมีผักนะ แพงอันนี้ผักนี่กะ จุกเท่าไรนี่นะ โอ้ถึงว่าสหาย ป้าไปรอปะ แพงเนาะ แต่แนวแพง มัดหนึ่ง18,000ไปนี่เด้อ โอ้ช่วงนี้ผักสลัดกับแพงของพี่น้องเอ้ยมันอึดเนี่ยเนาะ แพงแล้วอย่างเนาะ ของอยากของกิน ขายอยู่ตลาดตะลีกับแพงพี่น้องเอ้ย เด้บามหลัง หาเรื่องไม่ตุจะเอาน้ำยังนะ พี่ยังพี่ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่พี่เดี๋ยวใส่ เอาน้ำยัง หลานก็อยากกินน้ำไหมเนาะพี่น้องมันอากาศร้อน
กับแม่นมเอาน้ำหยัง
เอาน้ำยังครับ
เอาน้ำหยังเลย
บ่เอาตัวแซ่บพี่ไว้ ไปกัดใส่ได้ น้ำมะพร้าวมีจอกเท่าไหร่เนี่ย
15
จอกอ่ะ12บ่มี
จอกกับ15ถุงกับ15
อ๋อ
ใส่จอกกับใส่ถุง
เอาใส่ถุง
5,000ใส่จอกกับใส่ถุงมา
ใส่ถุง ซื้อน้ำพอพี่น้องเอ้ยอากาศร้อน อากาศร้อนน้ำมะพร้าวเย็นๆโดยขอบใจไปฮะไปรอบบัดนี้ผู้เพิ่นเอาอันคุกบ่อน ได้แล้วเย็นๆมีแห้งเนาะ ไปรอบบัดนี้ หาก็ได้ปลาพี่น้องเอ้ยไปทางซื้อผักกับแพงเนี่ยเนาะ เพราะว่ายามนี้กับผักอึดแล้วผักสลัดเนาะ อ๋อมันแข็ง <laughs> มันซ้ำเนาะ มันแข็งค่ะพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อสะดวกเพิ่นก็อยากกินแมงกินนูนเนาะแต่มันเบิดเลยเนาะ
ขายก็ในห้านตัวนั้นแล้วเขาไม่ได้ขายน้อย อันนี้
เอาผักยังมือห่อน เอาผักยังมือห่อ แพงเนาะ ผักหญ้ายามนี่ก็แพงเนาะ โอ้ยมันก็จะเป็นพวกเนื้อไก่ กุ้งบ่มีเนาะ หน้ามาคุ้งนี่ หาผักมาห่อแต่แพง ผักกาดขาวนี่บ่ มาขอท่าเลย นี่ผักสลัดหน่อยนี่ ขายแบบไรผักนี่
มัน5,000
อ๋อนี่ มัน5,000ผักสลัดมันบ่ขมปะ
บ่คมได้
เอาสองมัดเนาะ มาซีก็ไม่ได้วะ
ขาย7,000อยู่เลยสามมัดเช้าของมันฮะ
เดินแต่มันขมเนาะ
พี่ดงมิน
คือจะบ่ขมหรอกเนาะ
บ่คมบ่คม
เอาผักเสริมร่วมนี่2,000แม่น
เอ็ดอยากแม่
หยอกแม่ได้ผัดจีดงเลย เอาไหมผักน้ำเพิ่นเอาไหม เอานี่ก็ได้นี่ เถื่อได้มันเฮียได้ ซื้อแป๊บแป๊บแป๊บเขาเดียวกับ เบิดไปหลายเติบเนาะพี่น้อง ของแพง แมงข้าวผัด หอมกินมาถามมันด้วย อาหารการกินของพี่น้องเลย โอ้อาหาร มีหลายอย่างหลายแนวเนาะ ที่อยู่น้ำหมองเนาะ ไข่พะโล้หลายอย่างหลายแนว อันนี้น่ะ ได้พักกับแก้เมื่อเจียวมาเฮ็ดเองปะ มาเฮ็ดเจียวบานเองเนาะ เนี่ยกระปุ้นเฮ้ย หากระปุ้นก็ลืมกระปุ้น ซื้อหอยว่าเมื่อไป หอยจูบเนี่ย ฮะ เอาไปแกงกระป๋อมไม่เท่าไรเนี่ย โอ้ตายมาได้ <laughs> อากาศมันร้อนเนาะมันตาย ย่อก็ตายแล้วได้ <laughs> สิได้บ่ มะม่วงทงที่สิบ่ โอ้ เอามะม่วงอีหยัง คล้ายคือแอปเปิ้ลแท้นี่ ม่วงแอปเปิ้ล อยากเอาเลย
กินแล้ว
หมักต้อมเนาะซื้อหมักต้องเมื่อตำ
บานว่าคือสุก
ต้องมาที่ไหน
ทุ่งเขาอะไรบอกต้อง
ไปตำไปตำ
หาหมากโตกะมันเขียว คือว่าแล้วเพิ่นก็ซับกันเนาะ <laughs> ซ่อนเอายาทงขาด
มาสิซ่อนให้
ซื้อหมักต้องเมื่อไว้ตำเนาะ อย่าหมักตองเนาะซื้อหมักตองเมื่อไปตำกินสมพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ข่าวมาแป๊บเดียวก็เบิดหลายแสนเติบเนาะสะดวกก็ให้ทั้งเอื้อยหิว ยังข้าวปุ้นบัดนี้ แม่งกินหนุนบ่มีซะ มีหยังอะนะ หาเดียวเบิ่งหน่อย เอาเห็นไหมมาพี่ เอาน้ำบานมากินปะ หาเดียวกล้วยเท่านี้ดู
เอาเขียนใส่หลังคนเลยนี่ เอาตัวละพันกันเนาะ
ขายใกล้
มาสาวมาลูกซื้อน้ำดอกนะสาวเอ้ยแม่เนี่ยนะสาว พวกเจ้าผมกินของข่อยได้สิกินของไผ่พวกสาวเอ้ย
หากล้วยตานีบ่มีนะ
กะหล่ำกาดขาวเด้อ
หาเราเดียวกล้วยตานีดู คนหลายหลายพี่น้องเลยก็มาซื้อในอยู่ในกินเนาะ เพราะว่ายามนี่ก็อึดในอยู่ในกินแน่มีนอกจากว่ามาตลาดเนาะพี่น้อง โอ้ขายหลายอย่างหลายแนวเนาะ สะดวกก็สิเอาปลาเมื่อกินแดงเนาะปลานิลเนาะเมื่อกับ ข้าวปุ้นเนี่ยเนาะไปแจ่วหวาน อาหารแดงสะดวกมื้อนี้ก็ โอ้นี่ก็ขายขนมโซนขนมพ่อพี่น้องเลย รอคิวกันอยู่เนาะ
Có được vậy á.
โดยเนาะสำหรับคลิปนี้สะดวกก็สิได้ขอตัวเมื่อแล้วเนาะวันนี้ก็ได้เข้ามาซื้อในอยู่ในกินอยู่ตลาดแลงค่ะพี่น้องเลย โดยสำหรับคลิปนี้สะดวกก็สิได้อำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกเลยเด้อเนาะถ้าสะดวกบ่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สะดวกก็สิได้อำลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี